สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับบีศูนย์นะครับ วันนี้ มากับเกมแมว Lucky Neko นะก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ เด็กที่ไม่มีอายุที่ไม่ถึง 18 ปีผม ไม่ควรที่จะมารับชมนะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ สำหรับวันนี้นะผมพกทุนมา 1,000 นะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงขออนุญาตเริ่มที่ bet 6เลยกัน bet คู่แล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ ไปไหลสัก30ไม้ดีกว่าทุกคนดูดิวันนี้ผมจะได้กำไรหรือเปล่านะ มันจะมาแบบเต็มหน้าเต็มหน้าหรือเปล่า ดูดิเคอุ้ยคิวต่อพัดแถวแรกพัดแถวแรกขอพัดแถวแรกเคต่อ คูณ6ไปแล้วนะทุกคน ผมพกมา 1,000 ดูดิวันนี้ผมจะกลับไปเท่าไหร่นะ ผมขอประมาณ สัก 20,000 ขอประมาณสัก 20,000 ดีกว่าแบบจังหนับอ่ะขอแบบจังหนับได้ไหมแมว678นี่เลขอย่างสวยเลยเปิดมานะเปิดมาเลขอย่างสวยขออย่าไหลฟรีอย่างเดียววิสกูตเตอร์3ตัวแล้วยังไงมันมาแถว2มันมาแถว2ไงมาแถว2ผมดูเซิงแล้ว ยังไงก็มานะ มาแถว2มาแถว3เฉยโอเคมันก็ยังมานะ ไปครับไปต่อ ยิ้มแฉ่งยิ้มตาสระอีนี่ ถ้ามันยิ้มตาสระอีแปลว่าแตกนะครับทุกคนเก็บคูณไปก่อนเก็บคูณไปก่อนช่วงแรกนะ ช่วงแรกเก็บคูณแล้วไปเอาท้ายๆอ่ะ ขอคูณด้วยดิถ้ามันจะไม่มา ถ้าจะไม่มาขอคูณด้วยคูณ6คูณไปเรื่อยๆขอคูณเยอะๆสวยคูณ12พัดแถว2จังหนับจัด จังหนับมาก ซูชิต่อแมวแถว3โอ้โหแมวไม่มาไม่งั้นได้1 2 3 4 5ได้5ตัวเลยนะ ไม่งั้นแตกร้อยแตกล้านแล้ว ยังไงคูณ14อยู่แล้วมันจะมาให้ผมเยอะไหมเนี่ยฮะ ผมว่าน่าจะไม่มาแล้วผมว่านะ พัดแถวแรกพัดขอพัดแถวแรกขอพัดแถวแรกซูชิมาอีก ผมว่ามันน่าจะมาไม่เยอะแล้ว2ไม้น่าจะไม่มาแล้ว ตอนนี้ผมกำไร 1,000 แล้วนะ 1,100 เลยนะ ไป โอ้มาสวยแล้ว446ขออนุญาตขยับเบ็ดดีกว่ามันเข้าฟรีแล้วผมขออนุญาตขยับเบ็ดไปเรื่อยๆนะวันนี้แบบว่าไปแบบชิวๆไม่ต้องรีบทุกคน 10,000อยู่ไม่ไกลโอ้โหขยับเบ็ด อุ้ยแมวมาสวย แมวมาสวยอุ้ย650อุ้ยแมวมาสวยจัด อุ้ยเกือบคิดว่าจะไม่ได้แล้วคิดว่าผมว่า ตอนแรกผมคิดว่าจะเสียแล้วนะ อุ้ยซูชิมาสวยคูณ4 480อะไรมาต่ออุ้ยแมวมาสวยแมวมาสวยแล้วเคแถว1เคแถว1พัดแถว2ไม่ได้ พัดแถว2ไม่ได้ละ อุ้ย500มีแต่รางวัล super mega นะ ผมว่า ยังไงขยับดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะไม่พูดพร่ำทำเพลงผมขออนุญาตขยับไปเลยดีกว่าที่ผมกด30มันเป็นสูตรนะครับว่าผมจะได้นะผมมาเทพไหลนอกอยู่แล้วใครที่อยากไปตามนะผมไปตามได้เลยนะทุกคนตอนตี 4นะครับอยู่ๆแบบว่าผมอยากเล่นน่ะอยู่ๆผมอยากเล่นตอนตี 4อะทุกคนถ้าใครแบบว่าไม่ง่วงนะครับไปลองเล่นดูได้นะครับลัคกี้ในโกดตอนตี 4นะมันมาหลายเวลาจริงทุกคนผมว่าผมบอกไม่ถูกอ่ะมันมาหลายเวลาจริงไม่รู้ว่าผมอยากเล่นตอนตี 4งั้นลุกขึ้นมาเต้นนะแต่ว่าลุกขึ้นมาเล่นนะแบบว่าแม่งจ้าดจ้าดดูดิผมจะไหลขึ้นหมื่นแล้วทุกคนปั้นไหลนอกกันเนี่ยปั้นทุนไหลนอกกันเนี่ยขยับไป100เลยดีกว่าขยับเป็น100ดีกว่าลองซื้อดีไหมทุกคนวิไหลมันมาดีอยู่เนี่ยใครที่แบบว่ายังไงวะใครที่ไปตามผมนะใครที่แบบไปตามแล้วมันไม่ได้นะครับผมบอกให้นะพวกนี้มันมีขึ้นมีลงนะมีได้มีเสียทุกคนอย่าไปซึกโกหลอบกายอย่าไปแบบไปคิดมากอ่ะอย่าไปคิดมากนะครับว่าอย่าไปหวังนะว่าแบบตามผมแล้วมันจะได้ 100% นะทุกคนเข้าใจปะกำลังแพร่มันเข้ามาแล้วเข้ามาเลี้ยวเข้ามาเลี้ยวอ่ะอย่าไปคาดหวังว่าแบบตามผมแล้วมันจะได้นะผมแบบว่ามาเล่นให้ดูมาบอกให้ดูว่าบางทีมันแตกนะครับบางทีว่ามันจะแตกนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะตามที่ผมไอ้นี่หรือเปล่านะผมก็บอกเวลานั่นแหละบอกเวลาแตกนั่นแหละเผื่อแบบทุกคนอยากไปเล่นนะไปเล่นได้นะครับลองไปฝากไปเล่นดูได้นะครับสำหรับใครนะที่ตามผมแล้วแบบว่าเอ้ยไม่ได้เลยไม่ดูไม่นี่ผมบอกให้นะมันก็มีได้มีเสียทุกคนอย่าไปหวังว่ามันจะได้ตลอดนะครับถ้าได้ตลอดนะทุกคนรวยไปแล้วผมบอกให้ทุกคนรวยไปแล้วไม่มาเล่นอย่างนี้หรอกนะผมลงทุนไปเลย100,000อ่ะผมได้กลับมาเท่าไหร่อะถ้าผมแบบเล่นแล้วได้ตลอดอะเข้าใจปะมันมีได้มีเสียทุกคนอย่าไปคิดมากแต่ผมแนะนำนะลองเล่นน้อยๆก่อนลองฝากน้อยๆก่อนลองฝากน้อยๆวันนี้ไม่ได้วันหน้ามานะผมบอกให้แต่แบบยังไงวะคือแบบว่าผมเล่นมาเนี่ยผมเสียมาเยอะเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าผมไม่เสียนะแต่แบบว่าผมได้มากกว่าเสียเอาเฮ้ยกำลังแพร่มแล้วมันเข้าฟรีบอกแล้วไหลนอกมันมาก่อนทุกคนต้องไหลนอกเช็คก่อนถ้าเช็คแล้วมันมาดีนะอย่าไปซื้อเลยซื้อแล้วมันไม่ดีนี่ซูชิเต็มหน้าสวยจัดซื้อแล้วมันไม่ได้เสียเงินด้วยแต่ผมลองซื้อให้คุณอุ้ยเจเต็มหน้าเจมาสวยจัดถ้ามาบอกว่ามันคูณ10นะดอกนี้แตกยับอ่ะบอกให้ ขึ้นมา 12,000 แล้วทุกคน ขึ้นมา 12,000 แล้ว ผมขอไม่ขออะไรมากนะครับ ขอให้ผมได้อะนะ คือแบบว่าจังหวะเสีย ใครจะมันไม่มีใครแบบว่ามาทำให้ทุกคนเห็นว่าจังหวะเสียผมเสียไปเท่าไหร่แล้วนะ แต่แบบว่าเวลาผมเล่นอ่ะ ผมจะลองเชิงแบบว่าเกมละ500งี้เลยตามสเต็ปผมเลยเกมละ500ถ้าใครมีทุนนะครับ ลองเล่นแบบผมดูได้ เกมละ500เกมละ500ตั้งเป้าเลยเกมละ500ได้ถอนเสีย เสีย เสีย เสียก็อย่าไปเล่น เข้าใจปะเสียอย่าไปเล่น โอ้โหไม้นี้มาดีจัด ไม้นี้มาดีจัดทุกคน คูณไป20อะแตกมา 8,400 เชี่ยเอาเกิน สูตรของผมอะจะเล่นเกมทุกเกม500อะไรเงี้ย แล้วอย่างผมต้องอัดมาให้ทุกคนเห็นด้วยไงว่าเกมไหนแตกเกมไหนได้เกมไหนเสียนะ ถ้าแบบว่าผมแนะนำนะทุกคนเกมไหนได้ใช่ปะทุกคนเติมเพิ่มแล้วทุกคนมาเล่นรีบเติมรีบเล่นมันจะแตกภายในครึ่งชั่วโมงนะครับดูดิ ผมไม่ได้ขยับเป็ดไม่ได้อะไรปล่อยเลย มันจะแตกแค่ไปประมาณครึ่งชั่วโมงอันนี้ผมเล่นอ่ะผมบอกเลยผมเล่นแค่ไม่ถึง15นาทีส่วนมากเลยผมเล่นไม่ถึง15นาทีผมพอแล้ว อย่างเงี้ยมันได้อยู่แล้วทุกคนแบบว่าจังหวะเติมเงี้ยฝากถอนออโต้อยู่แล้วทุกคนไม่ต้องแบบว่าถ้าใครแบบมั่นใจในตัวเองมั่นใจอุ้ยพัดเต็มหน้าอุ้ยพัดเต็มหน้ามาน้อยด้วยมาคูณ4นะเนี่ยขนาดมาแค่คูณ4นะทุกคนแตกไป 5,000 แล้วถ้าใครคิดว่ามั่นใจในตัวเองมากนะแบบว่าเกมนี้มันจะแตกนะครับยัดไปเลยยัดไปเลยแค่นั้นแหละกลัวว่ามันจะไม่แตกนะครับ10อ่ะคุณจะเล่น10เกมใช่ไหมเติมไป 5,000 เงี้ย10เกมลองเล่นดูทุกคนลองไหลนอกอย่าง500 500 20ได้20เกมแล้วใช่ป่ะล่ะถ้าสมมุติแบบเล่นไปแล้วได้กำไรมาใช่ไหมถอนกำไรถอนทุนไม่ใช่ถอนกำไรถอนทุนเอากำไรเล่นแค่นั้นแหละวิธีการเล่นแบบไม่โลภนะวิผมบอกว่าผมจะเอาแค่10,000เดียวนี่ขึ้น 32,000อะทุกคนกว่าจะได้คลิปนึงผมบอกเลยนะนานมากผมแบบว่าเสียไปมากเสียไปเยอะเยอะอยู่แต่ถ้ามาคำนวณเวลาที่ผมได้นะผมคุ้มแค่นั้นเลยสมมติผมเสียไป10,000ใช่ไหมผมได้กลับมา 30,000เงี้ยคุ้มไหมล่ะทุกคนคุ้มอย่างเงี้ยถ้าไม้นี้มันไม่เข้าฟรีผมพอแล้วมันเข้าฟรีดีจัดอุ้ยดูดิแมวมาสวย900เจต่อโอเคแถวแรกมาสวยเลยอู้เคมาซูชิก็มาอู้ดูไหลนอกดิมันไหลนอกทุกคน แค่นั้นแหละ ตามสูตรของผมไม่มีคำว่าเสียอยู่แล้วนะ ตามสูตรเฮียทางร้านนะครับ ไม่มีคำว่าเสียอยู่แล้ว สำหรับวันนี้นะทุกคน ผมขออนุญาตจากไปเท่านี้ดีกว่า ผมขออนุญาตหยุดเพียงเท่านี้ดีกว่า 36,000 แบบสวยๆ จบแบบสวยๆ ช้าๆน้อง ใครที่อยากไปเล่นตามนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปนะ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรเม้นต์มาเลยทุกคน อยากให้ผมเล่นเวลาไหน เวลานี้แตก เวลานี้ไหนแตกนะ เดี๋ยวผมจะเม้น หรือว่าไม่ก็เข้ามาใน Open Chat ได้นะครับ แล้วผมจะแปะไว้ใต้คอมเมนต์เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ด้วย สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ